ไปเที่ยวเวลาไปเที่ยว
จริงๆสวย
พายอย่างนี้แล้วยกมืออย่างนี้ยกมือประมาณนี้
โอ
เอ้อดี มาก
my god เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
ดีมาก
เหมือนเหมือนเหมือน
จริง ทุกคนจริงๆสวย
เหมือน
I like orange color.
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
ไอ้สวย
No, you know, I like uh, my
เย้
พาดพาด ไหล
favorite color orange and blue.
ว้าว
จริงๆสวยทุกคน
อะไรเออเออนี่ดีดีดีนะเออ
ดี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 
ส่งนี้เลยส่งสองคนนี้แล้วเต้นข้างหลังเต้นข้างหลังสองคนนี้พาดไว้พาดไว้แล้วเต้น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  ไป แต่ลำโพงเหนื่อยมากตอนเนี้ยดูดิ
Very good speaker Good speaker
Good speaker
เออ
Good speaker
จริงๆ good.
ไอ้แกมึงมาช่วยกูขายหน่อยมากูแปะมือแล้วอ่ะ
เอา เอา
เจมมา
กูยังทำครีมอยู่เลย
นี่มันดียังไงมึงต้องใช้อยู่แล้ว power bank เป็นสิ่งที่ประจำวันในชีวิตพวกคุณต้องใช้แล้วจะบอกให้ว่า power bank ตัวนี้คือดีไซน์สวยงามไม่ซ้ำตานะครับผมไม่ซ้ำใครหรืออาจจะมีบ้างแต่ว่ามันได้อยู่เพราะเราก็มีแบบหนึ่งกระบอกใหญ่อยู่พี่จำได้ปะ
ให้ ให้พี่เจมส์พี่เจมส์ได้ขายเอาไป
ใครเหนื่อยไปพัก
แปะมือเอากามินเดี๋ยวพักไปพักไปกามินพัก
ไป เดี๋ยวจัดการเอง
เจม ฝากด้วย
ฝากด้วย
มา
อ่าพี่น้องครับมาขายของที่แบบเป็นพวกไอทีบ้างดีกว่าพี่น้องมา
ขัดมือนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวสองคู่เดี๋ยวตามมานะสองคู่แล้วนะ
มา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 
แปะมือต่อมาแปะมือหน่อยค่ะแปะมือแปะไป
มามามา
มาต่อไปนะคะเรามาที่เซต
อ่ะ
power bank กันบ้างนะคะเซต power bank อันนี้โอ้โหจะบอกว่าหน้าตานี่แบบล้ำสมัยมากๆเธอเธอดู
คอมมี่เดี๋ยวนี้มันเป็นสไตล์แบบชอบแบบ see through ไงคน
เหมือน
ชอบความชัดเจนในเรื่องของคุณภาพมันต้องเห็นทะลุว่าเอ้ยจริงอ่ะป่าของดีดูเลยครับ see through แบบนี้
ซีทูจริงๆนะทุกคนเนี่ยดูดูได้เนี่ย
อ่ะ
ชาร์จ
ซีทู
หน้ายันหลังเลย
ได้ สามอย่าง
นะฮะแล้วก็มีรูชาร์จสองรูให้ด้วยเหมือนกันนะครับผมและอีกรูนึงเป็น fast charge ด้วยเหมือนกันใช่ไหมใช่นี่ครับผมยี่สิบสองโวลต์เลยครับตรงนี้
หมื่นมิลลิแอมนะคะอันนี้นะคะมีหัวชาร์จให้สองอันด้วยกันนะคะและข้างล่างมีหัวอีกหลายแบบเลยนะคะมีทั้งเอ่อ
นี่นะ ครับผม Type C กับ Power Cord ด้วยนะครับผมนี่มีให้สองอันแบบเลยนะเดี๋ยวได้แป๊บ
มี Type C นะคะ
ราคาย่อมเยาวมากๆ
ราคาย่อมเยาวน่ารักราคาคือ
อุ้ย สี่ร้อยสิบสามบาทค่ะ
เฮ้ย
จาก
แล้วนะคะแล้วยังไง
หมวก
แล้วหมวกอันนี้ก็สวยมากๆเหลือเกินหมวกสวยใส่อะไรก็ขาย
นี่ อ่า
หมวกอันนี้นะคะ
เออเออเออ
สวยมากเหลือเกินถึงจะไม่เข้ากับชุดแต่จะบอกว่าหมวกเขาสวยจริงๆอันนี้ยี่ห้ออะไรคะเธอ
เอ๊ แม็กจีนส์ครับผมหลายคนยูรู้จักยูผู้อะไรแหละรู้จักยี่ห้อนี้ดีอยู่แล้วอยู่คู่บ้านคู่เรือนนะครับสำหรับใครที่แบบเคยใส่
รู้จักอยู่แล้ว
อ่ะ
ยีนของเขาก็จะรู้ว่าของเขาดีของเขาได้อยู่คู่ไทยมานานแล้ว
การชอบสีชมพูเจก็เลยเอามาให้
นี่
ใช่หนูชอบสีชมพู
สีขาวนะ แม็กจีนส์นะฮะ
จะบอกว่าราคาตามป้ายในในหมวกนี้นะคะปกติราคาใบละเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบห้า
การ์ดต้องกรีดเหลือสามร้อยสี่สิบห้าบาท
เหลือสามร้อยสี่สิบห้า
สามสี่ห้าโอ้โห เลขสวย
คุณ
แล้วแบรนด์ดีขนาดเนี้ย
แม่จีนเนี่ยแบรนด์นี้เนี่ยขึ้นห้างนะคะ ทุกคนแบรนด์ขึ้นห้างนะคะ
ผ้าเขาสวยมากเลยน้องแน็ก
แล้วผ้าเขาไม่เป็นผ้าแบบ
ผ้ามันแบบ นวลๆอ่ะ
เป็นผ้าแบบ
แบบเหมือนด้านอ่ะเหมือนแบบเป็นด้านๆนิดนึงอ่ะออกนี้เอออันนี้
มันมีความเงาด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้เงามากแต่คือสวยอะเป็นผ้าเหมือนเหมือน
เดี๋ยวตัวเนื้อตัวเนื้อผ้าก่อน
feel เหมือนคล้ายๆผ้าอะไรอะ
อ๋อมันเหมือนมีนาโนด้วยไงแบบว่าแบบแบบ
มีความเงานิดนึงอะแต่ไม่ได้เงามากแต่ทุกคนปกติขึ้นห้างเนี่ยราคา
แบบว่าไม่ไม่ไม่อมน้ำ อืม
เจ็ดร้อย
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า นะคะ แต่ถ้าคุณซื้อในไลฟ์นี้เหลือแค่ สามร้อยสี่สิบห้าบาท
สามร้อยสี่สิบห้า นะ
ทุกคน
น้องแน็กเป็น
ดินตุ๊กแกปรับได้นะคะทุกคน
แล้วจะบอกว่าพอเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ใส่แล้วมันเย็น
แล้วข้างหลัง ข้างหลังนี้สวยมาก
ใส่แล้วมันเย็นเนี่ยผ้าเย็นผ้าเย็นแบบนี้ใส่สบายเพื่อนๆนี่ใครแบบชอบแบบสไตล์หมวกแก๊ปชอบแบบออกไปเที่ยวหรือเดินสยามอะไรเงี้ยหมวกแก๊ปแบบเนี้ยโดนใจคุณแน่นอน
สวยมาก เหมือนที่บอกเธอดู
อ่ะใช่
เด้อ
ก็คือ อย่างที่ผมบอก
มาแล้วเว้ยมาแล้ว
สายชาร์จที่ดีเนี่ย
เฮ้ยขายหมวกอยู่
โอ๊ย หมวก
ขายหมวกอยู่อ่ะเดี๋ยวมาเป็นนายแบบวันนี้วันนี้เขาหล่อนะวันนี้เขาหล่อนะอ่ะเดี๋ยวดูดิ
ไม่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 เอานั้นต้องสีชมพูเหมาะกับกางเกง
โอ้โหละมุน
ต้องสีชมพูมันเหมาะกับกางเกงอ่ะเพื่อน
อ๋อ
เอ
ออกมาคุมโทนคุมโทน
อมันแมท
หมวกยัง
มันแมท
เฮ้ยน่ารักว่ะเออว่ะ
เหมือนไปตีกอล์ฟเหมือนไปตีกอล์ฟ
เดี๋ยวตีเท่ๆดิตีเท่ๆ
อ่ะโอเคโอเคโอเค
Stop stop
โอเค
เบ๊
โอ๊ย โอ๊ย โอ้ อุ้ยเนี่ยเป็นมาไกลนะ
บราโวไม่ไม่ไม่ยังไม่ดีมาก
อ่ะยังไม่ดีมากอ่ะขออีกสักลูก
อันนี้คือพร้อมลงทัวร์กอล์ฟแล้วนะฝากส่งเนี้ย
อันนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอวางลูกใหม่นะคะ พี่คะ
อันนี้แคดดี้
แคนนี่แคนนี่
อ่าพอ one two ปั๊บ
โอ้โห
โอ๊ย
ยิงวัน
เดี๋ยวโทษนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ตีกอล์ฟไม่ใช่ทำไมเสียงสนุกวะ
เอ๊ะ
ทำไมเสียงเป็นสนุกอ่ะ
เอ๊ะผิดหลุมปะเนี่ยพี่แน็ก
กูอยู่กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
กูตีไปโดนเข้าร้านสนุกไง
อ๋อ ไปทะลุเขากระจกเขาไป
เอ อ
โอ้ก็ว่าอะไร
หมวกยี่ห้อนี้ดีคือมันทำท่านี้ง่ายกว่าที่อื่น
ยังไงฮะ
อ้าวเฮ้ย
อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันมีไอ้นี่มันมีไอ้นี่โอ้โหไม่บอกนี่
เออมันมันมันไปเอาใหม่ห้า
มัน ดึงเลยดึงดึง
อ่ะ action ใหม่ห้าสี่สามสองขายหมวกครับแน็กเออ
โอ้
ครับอยากรู้เมื่อกี้ดีใจไหมดีใจไหมทำได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ใช่คือจริงๆมันได้ตลอดอยู่แล้ว
อีกรอบหนึ่ง
เนี่ย
แต่ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ด้วยกันอ่ะไม่ได้ติดตรงนี้มันเลยเป๋
เออมันเลยเป๋อ่ะ
เออ
แล้วก็สำคัญ
ผ้าดีไหมหมวกอ่ะ
ดีเพราะว่าหมุนหมุนข้างถ้าถอนนี่ออกอ่ะมันจะหมุนหมุนหมุนได้ประมาณตกสี่รอบแต่ว่าอันนี้มันจะได้รอบเดียว
เออ
เฮ้ย
ปกติมันจะหมุนง่ายเลยพี่ถ้าแบบ
อะไรอ่ะ
เออถ้าถ้ามันถ้ามันไม่ได้แบบนี้มันจะหมุนง่าย
หมวกไม่ใช่ลูกบาสเอ้ย
เอ้
อ่ะซ้อนสองใบสองใบพร้อมกัน
ย ซ้อนต่อไป
เออ
ซ้อนซ้อนอีกใบหนึ่งเข้าเข้าไป
เออเอายังไงยังไงแน็กมาเออ หมวกสีชมพูมันดื้อวันนี้มันดื้อตัวนี้มันดื้อ
อันเท่าไหร่วะอยากรู้
ตัวนี้ตัวนี้
สามร้อยสี่สิบห้า
สามร้อยบาท
สามสี่ห้าสามสี่
จากเท่าไหร่
เจ็ดเจ็ด
ห้า
เขาบอกว่าต้องบอกว่ามันมันมียี่ห้อและเนื้อผ้าเนี่ยมันดีเนื้อผ้ามันดีมันจับแล้วมันแบบ
ร้อยเก้าสิบห้า
นิ่มลื่น
มันดี ของดีจริงๆผมเลยบอกว่าถ้าผู้หญิงเอาไปใส่น่ารักมากผู้ชายใส่ก็ยังน่ารักดูผมดิ
เออ
เชื่อ
เออทำไมเสียงนั้นวะ
เสียงแบบหมดหมดใจมาก กามินบอกน่ารัก
น่ารักน่ารัก
อ่ะใส่คู่กันใส่คู่กันหน่อยไหมใส่คู่กันหน่อยไหม
ใส่คู่กันน่ารัก ไปพักก่อนมึงอะออกไปไปพัก ไปพักนะคะให้เขาไปพักกันก่อนนะคะ
อ่าโอเค
เราจะไปที่
ไปมาแล้ว
จากแม็กจีนส์นะครับก็มานอกจากหมวกครับก็
ไป
ขอในไลฟ์เลยเนี่ยเขาจะ
จะมีอีกหลายอย่าง
นี่ไง
เอากลับมาขอเลย
นี่นี่อันนี้แน็กชอบ
มาขอเลยชอบ
แน็กชอบ
ขออะไร
ไปไหนขอในไลฟ์เลย
ผมเอ้า ผมต้องขอด้วยเหรออยู่ที่บ้านผมอ่ะ
นี่
เออ
ไม่คืนแล้วจะ
ผมไม่
เราไม่
ทำไมอย่าง
คืน
คืนอ่ะ
เงี้ยเหรอ
อ๋อเดี๋ยวก่อนบอกว่าอยู่ที่บ้านผมที่ทรงมิตรแล้วนะ
เออ เออ
แน็กชอบกระเป๋าทรงนี้มากเลยตั้งแต่พี่อยู่มาเขาใช้แต่ทรงนี้ตลอด
เออ
ผมใส่แต่ทรงนี้จริงแล้วคือไปห้างไหนมีแต่คนจำผมได้ว่ากระเป๋าผมแม่งต้องห้อยตลับเมตรไว้
เอาใส่
มาเขามาทรงเฮียไงกระเป๋าเก็บตังไงทรงเฮีย
เอาใส่ สะพายสิ
ทรงเฮีย
ทรงสะพายดิเขาต้องสะพายตรงนี้เอ้ยผู้ชายสะพายได้แล้วผู้หญิงอะ
ทรงเฮียทรงเฮีย ทรงเฮีย
เออเออเออ เพลงมาหน่อย
เอา
ไม่แต่แต่แต่ผมชอบใส่แบบนี้นะ
เอ๊ะทำไม ทำไมเจ๊เป็นอย่างเงี้ย
โอ้ยอุ๊ย
เอายังไง
ไม่ไว้เก็บ
ทรงซอมากเลยเนี้ยเขาใส่อย่างเงี้ยทรงซอ
แม่ค้าจริงๆเลยเนี่ย
อันนี้คือทรงซอแต่คือจริงๆเขาใส่กันแบบนู้นเนาะ
เนี่ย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 ทุกคนดูดิ
ทรงซอ เอ้ยอะไรนี่ดู
เฮ้ยก็คูลอยู่นะคูลอยู่นะ
เออเออ
อ่าแต่ว่าถ้าอยากให้แฟชั่นหน่อยมันก็ต้องอย่างนี้
กระเป๋าทรงนี้
เออ
แม็กจีนเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวมาดูราคากันว่าเท่าไหร่ไหน
นี่ดูจากป้ายอ่ะป้าย
ก็ไหนๆละ
เข้ามา ไหนๆก็ไหนๆละ
ใส่รองเท้าด้วยพี่แน็ก
แม่งใหญ่กูมือกูนิดเดียวเอง
หนึ่ง ราคาในห้างครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท
เหลือแค่
เดี๋ยวเอาให้นั่นใส่เล่น
ในไลฟ์นี้ของแน็กชาลีเหลืออยู่แค่ห้าร้อยสี่สิบห้าบาทโอ้โหมากกว่าครึ่ง
โอ้โห
เฮ้ย
กี่สีคุณ
คือ
มีตาด้วยนะ
แล้วดีไซน์สวยมากนะคะทุกคน
คือ คือไอจะบอกว่า
ผ้าเหมือนกันน้ำเลยอะ
ผ้าเนี่ยของดีเนื้อของทุกอย่างดีหมดผมจะบอกให้ว่ามันราคาเนี้ยคือคุ้มค่าใครที่อยากได้กระเป๋าสะพายคุณไปดูของแบบตลงตลาดมันก็สองร้อยกว่าแล้วใช่ป่ะแล้ว
กันน้ำปะ
อืม
คุณภาพการเย็บทุกอย่างมันต่างกันอันนี้คือของดีคุณจะเปิดกี่รอบมันก็เนี่ยแล้วคือเก็บของได้เยอะนะ
จริงจริง
แล้วก็มีซิปในอีกชั้นหนึ่งด้วย
ข้างในเนี่ย เออ
เหมือนจะกันน้ำได้ด้วยนะ
ย้ำนะ แม็กจี้นะถ้าทุกคนรู้อยู่แล้วคือมันคือแบรนด์ขึ้นห้างจริงเนาะดังนั้นนะเรื่องคุณภาพแบบไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะแบบว่าไม่ดีหรืออะไรมันดีมาก
อ่ะทุกคน
เอาถุงเท้าคาดใส่
อ่ะได้ส่งแล้วนะมานะเออดูมีส่งนะ
ผู้ชายนะคะเวลาไปข้างนอกก็อย่าลืมพกไดนะคะแล้วก็นมไปกิน
ตัดได้คนไม่ชอบใส่
เออ
พกนมมาให้กิน
นี่ นะกันบัว
นี่ ก็รออยู่รออยู่
มึงนี่นะ
ขออีกที
มุกมุกอันเนี้ยเตรียมมาตั้งแต่สุราษฎร์มุกเนี้ย
มึงนี่นะ จริงๆเลย
เดี๋ยว อ่าสุดใจแม็กก็จัดไปแล้วกันอันนี้กำลังลองรองเท้าของแม็กจีนด้วยนะ
อ่าหมวกน่ารักมากไปใส่หมวกคู่กันหน่อยดิป่ะ
ราคาดี
หมวกนะคะเหลือสองสีนะคะ
ไปใส่หมวกคู่กันหน่อย ใส่ข้างหลังก็ได้
ราคาใบละสามร้อยสี่สิบห้าบาท
ไปไหม
เนี่ยดูนะเอา
ให้คุณแน่
รองเท้า
เออ
เห็นไหมซื้อสองอัน
เอาดีๆนะกูชอบ เอาดีๆนะกูชอบมากเลยที่มึงเก๊กหล่อด้วยเสื้อตัวเนี้ย มึงยังเก๊กหล่อได้ด้วยเสื้อตัวนี้กูภูมิใจในตัวมึงมากเลยเอาจริง
อันนี้มาเป็นแบบแน็กตัวลายนะ
เออ
เนี่ยมันรู้แบบตัวลาย
เออ
เออรู้มันเข้มนะ
เอ อเอาหน่อยเว้ย การมินนี่ใส่อะไรก็น่ารักเนอะแต่ไอ้แน็กเนี่ย เก๊กหล่อด้วยเสื้อตัวเนี้ยได้ยังไง ปกปกตั้งด้วยดิเพื่อน ปกตั้งด้วยดิเพื่อนเออเออเออ
เอ อ
เออไป
<laughs> ถ้าจะหาถ้าดึงดึงสูง นี่ ทำไมมาเปลี่ยน feel ไวจัง เฮ้ยทีมงานปั่นแล้วทีมงานปั่นแล้ว
เออเออ
เออ
เออ เออเขินเขิน
เอ้ ยมา
หันไปจิ้มแก้มเขาทีนึงจิ้มแก้มสักทีนึงเขินเขินมองแล้วเขินเหมือนมองพระเอกมองนางเอกแล้วเขิน
จิ้มจิ้มแก้มจิ้มแก้ม
อุ้ยนี่มันปุ่มอะไรวะ
เออ เออโอ้โหเข้าตา
ไปไปขายของต่อนะ
อ่ะ
อ้าวไปหมวกเอาต่อไปมีอะไรครับ
อ่ารองเท้ารองเท้า
ให้ป้า ให้ป้าป้าขายป้าป้าขายบ้างป้าป้า
โปรโมชั่น กางเกงในมาแทรก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ลดราคาห้าสิบบาทตอนนี้เดี๋ยวนี้
อุ้ย ฮะ อ่ะป้าป้าขายเร็ว
ไหนคะโอ้ยขอบคุณค่ะ
ป้าแตงมาเร็ว
ขอบคุณน้องเจน
ได้ห้าตัวไปเลยนะคะ ได้ห้าตัวไปเลยนะคะ
ห้าตัวสามร้อยสี่สิบเก้าบาท
ได้ห้าตัวไปเลยนะคะ
โอ้ย
โอ้มีมีหลายสี มีสีดำ
นี่ซาบีน่านะ
สีสีชมพู
ตกตัวละห้าสิบบาททุกคน
โอ้เหลือตัวละห้าสิบบาท
ซาบีน่าห้าสิบบาทเป็นไปได้
มา
เหลือ
ผมเนี่ยเนื่องจากผมเนี่ยอยู่กับกางเกงในมาบ่อย
หรอ
ใส่หัวนะ
ไม่ใช่ผมจะบอกให้ว่ากางเกงในที่ไม่มียี่ห้อยี่ห้อกองแก๊งเนี่ยสามตัวมันก็หนึ่งร้อยแล้วก็คือสภาพมันเนี่ย
เออ เออ
ใส่ใส่แป๊บแป๊บอ่ะผู้หญิงผู้หญิงไปไปกดตะกร้าก่อนไหมของมันหายากแต่อันนี้
ยืด
ไหนดูตะกร้าก่อนดูตะกร้า
ยี่ห้ออะไร
ซาบีนะ
ก่อน
ซาบีน่า
ซาบีน่า ซาบีน่าวันนี้มาขายเหลือตัวเท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทใครที่กำลังมองหากางเกงในผู้หญิงอยู่
เนื้อผ้าโคตรดีอ่ะ
เออ
คุณซื้อเลย
มันมีไซส์พี่ไหมน้องแน็ก
มี อ่าใครที่กำลังมองหากางเกงลิงอยู่ผมบอกให้เลยว่าคุ้ม
แล้วเนี่ยมันยืดได้เนี่ย
ตกตัวละห้าสิบบาทผู้หญิงคือแทบไม่ต้องคิดอะไร
เออ
มา
เลย
มาดึง ดึง เออพี่ใส่ได้แน่เลย
ลดไป
เจ๊ใส่ได้ เจ๊ใส่ได้
แบบไร้ตะขบด้วย
เทป
อ่า
มันลดลดไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
เทป
คือถูกมากคือถูก้
โอ
ใช่ถูก
มากนี่ผมจะบอกให้จริงว่ามันถูกมากห้าสิบบาท
ลดไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ถูกมาก อืมอ่าที่หายไปคือไปกดกันอยู่จริงๆนะครับผม
จาก
เออ
อ่าคุ้มไม่คุ้มพวกคุณลองบอกว่ามันคุ้มจริงไหม
เอ้ยใช้ดีจริง
จากพันเก้าร้อยห้าสิบ
ซาบีน่าห้าสิบบาทเป็นไปได้หรอ
จากพันเก้าร้อยสิบเหลือสามสี่
ห้าสิบ
ๆ
เก้า
บาท
อืม
ห้าสิบบาท
เดี๋ยวขอไปกดก่อนนะไม่ไหวแล้ว
ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ซาบีน่าห้าสิบบาท ใครไม่กดเรากด
เออ
ไป
เดี๋ยวกดก่อนไม่ไหวแล้ว
ถูกมากถูกมาก
มันเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ด้วยนะคะ
เอ้า เจ๊เจ๊ใครจะไปกดไหม จะมีใครกดไหม กดเผื่อให้
เจ๊ กดแล้วเนี่ยกดแล้ว
กดแล้วจ้ากดแล้ว
กดไหมกดหมดแล้ว กดไม่ทันต้องเสียใจด้วยนะคะ ต้องไปซื้อตลาดนัดแล้วนะราคานี้เพราะนี้ถูกเกิน
เออ ใช่ ปกติมันตัวละ สามร้อยเก้าสิบบาทนะ
ตลาดนัดได้นะยี่ห้อเนี้ย
One, two,
เออ นี่คือซาบีน่า
กางเกง
เนื้อดี
ที่
ตลาดนัดนะคะ
มากอ่ะ
คุณขาใส่
เนื้อดีมาก
ใส่ใส่ประมาณห้ารอบก็ยืดแล้ว
five สามร้อยสี่สิบเก้าบาทกางเกงในลาตาไนตาเก็บห้าตัวสามร้อยสี่สิบเก้าบาททุกคนซื้อนะคะกดตะกร้าใจตังด้วยนะคะ
กดเลย
โอ้กดก่อนไปกดก่อน
กดเยอะๆนะคะ ซื้อเยอะๆนะคะ
กดซื้อก่อน
จริงๆจริงๆ
อยากได้
ราคาเด้งแล้ว
ราคาเด้งแล้วนะคะ
โอเคจบราคาเด้งแล้วจบ
อะไรคะได้โอ้
อ่า
มา
ได้สามสี่เก้าดีใจด้วย
รองเท้า ป้าแตง
รองเท้า
ป้าแจ๊ค
เราต้อง
เหยียบบนนี้
อ่า
วางไว้ตรงนี้ตรงนี้
เห็นไหม
รองเท้าน่ารัก
เอาหมวกหลบก่อน เอาหมวกหลบก่อน
โอ้ย เท่
อ่า
อันนี้แบบคนชอบใส่ถุงเท้า
อุ้ย
อันนี้คนชอบใส่แบบเปลือยๆ
กามินยูไลท์
You want to try?
มัน
แม็ก จีนะคะยี่ห้อจากบนห้าง
You want to try?
สบายสบาย
อีกแล้วทุกคน
สบายสบายมากเลยค่ะ อันนี้แบบ pattern มันดีนะ คนที่หน้าเท้ากว้างก็ใส่สบายนะคะ
อ่า
นิ่มไหมคะ นิ่มไหม
นิ่มๆป้าแตงเป็นคนหน้าเท้ากว้างนะแต่ใส่แล้วไม่บาดไม่เจ็บเลยนะ
นิ่มไหม นิ่มมาก
ใส่ดีมากเลยนะ ดู ดู
ปก
มันนุ่มมันนุ่ม
ปกติราคา
อ่า
มันนุ่ม
เท่าไหร่
ราคา
ปกติราคาเท่าไหร่จ๊ะ
เดี๋ยว
ปกติราคาพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
ปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทวันนี้ราคา
เจ็ดร้อยสี่สิบห้า
โอ้ my god
เจ็ดร้อย
เอ้ย
ลดไปเยอะมาก
ร้อยสี่สิบห้าบาท
ไม่ถึงพันได้
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
โอ้
เหลือเจ็ดร้อย
แล้วของแบรนด์แบบสวยมาก
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า บาทจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท
Thank you everyone.
ต้องมี อันนี้ของต้องมีนะ ข้างหลังมีคลิปด้วยนะคะ
ทุกคน
มีลูกเล่นนะดู
อุ้ยสีนี้สวยมากค่ะ
ทุกคน
มันตัดขอบ
เออ
ห้าบาททุกคน
สีน้ำเงิน
เออ
กามินสวยมากกามินน่ารักทุกคน
คือไม่ใส่ถุงเท้าอ่ะ
จิ๊บจิ๊บอ่ะ
ก็ยังสบายไม่บาด
ก็ยังดูดีเลย ใส่เทียบให้ดู
ข้างในก็คือนุ่มนะ ลื่น pattern ดี
ป้าติ๊งถอดมาข้าง
เออ
หนึ่งจะมาวางตรงนี้
I love you ทุกคนถอดมา
อ่ะได้
ให้ทุกคนดู
ข้างหนึ่ง
ค่ะ
ใกล้ๆป้าติ๊งใส่โชว์ข้างหนึ่ง
นี่ค่ะ
เอาให้ให้ไปทิ้งใส่โชว์
เออ
ราคานี้มีด้วยเหรอ
นี่เพื่อนๆดู
อืม
ค่ะทุกคน
ใช่ ใส่สบายจริงนะคะ ใส่สบายจริงๆ
very 아 가볍다. 진짜 가 볍다.
เออ ราคานี้ได้แค่ในไลฟ์นี้นะคะ
เบามากๆเบามากๆค่ะทุกคนเบามากๆเจ็ดร้อยสี่สิบห้าบาท
เจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท ว้าว เออ
ซื้อเยอะๆนะคะ
เลิศ
ทุกคน
ไหนดู
รองเท้าผ้าใบกันน้ำเจ็ดร้อยสี่สิบ
สวยเนาะ
อืม
ห้าบาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
เออ สี off-white นะคะสีสวยนะ
อ๋อสี off-white สี off-white
สีสวยจริงๆอ่า
นี่เราต้องพื้นเป็นสีน้ำเงินน่ะทุกคน
어
ก็คือเขาบอกไซส์เอาไว้เป๊ะมากนะคะ
พื้นเป็นสีน้ำเงิน
เท้ายี่สิบสี่ก็ใส่ยี่สิบสี่เซนเลยนะเออ
진짜 가볍 다.เบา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 
พื้นเป็นสีน้ำเงิน
ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรค่ะ แค่มาชม
มาดูมาเล่นกัน
อ้าวทำไมไปว่าเขาไม่ ไม่มีเพื่อนๆพิมพ์มาบอกว่า
ไม่มีเงิน
ตกลงกดทันไหม
มาเล่นกัน ไม่มีเงินก็มาเล่นมาให้กำลังใจมาเคาะหัวใจกดให้กำลังใจกันนะ
ดู
ทุกคน thank you thank you thank you no money no money thank you
แล้วมันสู้มือ พี่ไปทะเลาะกับมือถือ
ต้องออกแล้วเข้าใหม่
เออใช่ไหม กดแล้วไม่เข้า ใส่หมดแล้วแน่เลยอะราคาเด้ง เนี่ยมันเด้ง เป็นสามเก้าเก้า
แล้วติดไมค์ มีคนแอบซื้อเกงในแล้วเขาติดไมค์อยู่ตลอดเวลาทุกที
เลิศ
แป๊บนึงมีคน
เลือกใครก็บอกทุกคน
มีป้ามีป้าแอบซื้อเกงในแต่เขาติด ติดไมค์ไว้อยู่
Baby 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 oh baby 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 oh oh baby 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 oh.
Baby oh like a baby baby
เฮ้
เจ็ดร้อยสี่สิบห้าบาทเท่านั้นจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท เออ
ยูเอาขามันเลย
รองเท้าน่ารักมาก
เออ น่ารักจริงเราสีมันแบบ สีน่ารักอะค่ะ สีขาว off-white นะ
Okay I'm strong.
อะไรนะคะ อ๋อ เซ็ตคอมมี่ เซ็ตคอมมี่สายชาร์จกำลังลดราคาอยู่นะคะ
Okay.
อ่ะเดี๋ยวเราฟังฟังเขาจีบ
You don't know baby when you hold me and kiss me slowly, it's a sweet thing and it don't change it if I had it my way. Would you know that you are? You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine and I'm late and I'm morning. Won't you give me your to to be you?
โอเค
We, we try to come sorry.
หูวิง
We try, we try and come back ทุกคน Sorry ทุกคน
พวกเรานักเลงอยู่แล้วครับ นี่นั่งรถนี่คือเท้าแทบจะพาดหลังคากันอยู่แล้ว เป็นท่านั่งที่สบายเข้ากันนะ
ทุกคน
มา
ทุกคน no money.
ทุกคน no money ไม่เป็นไรนะครับผมเบสยังมี money อยู่ คือหลายๆคนอ่ะซื้อตอนแรกนะก็เรียบร้อย ครั้งหน้านะเจ๊ผมขอเป็นงี้ดีกว่า ระหว่างปอเปิดไลฟ์อะเราจะหยิบให้ดูว่ามีอะไรบ้าง กันเพื่อนๆบางคนที่แบบว่าโอ๊ยตอนหลังมา อยากได้ทำตำอย่างไรตำอย่างไรทำอะไรไม่ทันแล้วนะครับผม
ขอบคุณที่ช่วยกันซื้อนะคะ ขอบคุณที่ช่วยนะจ๊ะเชียวนะคะ
เพื่อนฟังพลาดไปในต้นไหล
อืมมาเฮ้ยอะไรถุงเท้าคาสัน
ถุงเท้า
เรามาขายกันอีกรอบวันนั้นเราเกิดตะกร้าผิดพลาด
เจ๊ พรุ่งนี้
ค่ะ อุ้ยขอโทษครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราทำอะไร
เมื่อวานไม่
เอ
พรุ่งนี้เรา
อ
ขายกระเป๋า
ขายกระเป๋า โอ้ยคุ้มเจ้าเดิมอ่ะ
ใช่
ผมจะบอกให้พรุ่งนี้ใครเตรียมเลยวันนี้ใครซื้อไปแล้วพรุ่งนี้เรามีกระเป๋าเดินทางมาขายราคาถูกมาก ถูกแบบนึกว่าซื้อถุงผ้าแต่เป็นกระเป๋าอย่างดีอ่ะ You remember กระเป๋า
กระเป๋า yes remember big carrier.
เออ แอมถูกมาก
Yes
very ถูก very ถูก
yes I know I know จริงๆ
tomorrow
tomorrow
I buy
bye.
เออเอ้ย sell sell เออทั้งซื้อทั้งอะไรด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องซื้อด้วย
อ่า อ่า 내일อ่า tomorrow กระเป๋า big carrier.
เดี๋ยวนี้คือวิ่งเข้าวิ่งออกซื้อเองนะครับไอ้ที่เห็นแบบหายไปไม่ใช่อะไรนะ
อืม